คลิปนี้เราจะมาเล่นสลามกันอีกแล้ว <laughs> เราจะมาเล่นสลามกันอีกแล้ว <laughs> อันนี้ก็ไปเจอมาจากนะในห้างฟิวเจอร์นะฮะ ซึ่งเขาก็ออกบูธเอาไว้นะ เป็นแบบบูธขายของเล่นเนาะ เราก็ไปซื้อมา เพราะว่าเจอสลามที่น่าสนใจ ดูคร่าวๆกันเลยก็จะเห็นว่านี่คืออะไรเอ่ยนะฮะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันแหละ ก็อันนี้เหมือนกัน จากการ์ตูนเรื่องอะไรนะ นี่ <laughs> ใครที่รู้ชื่อตัวละครก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยไม่ค่อยรู้จักชื่อของตัวการ์ตูนเนาะ มาดูกันเลย อันแรก นี่ เฮ้ย <laughs> จุกเข้าไปอย่างนี้เลย ไหลออกมา เฮ้ย มาแล้ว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 เฮ้ย เอ้ย ดูจากนี้นะ ดาบพิฆาตอสูร นี่ 39 บาทนะ ทั้งสองอันเลย เราจะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว แล้วเราเปิดให้ดูกัน มันเอาออกมาได้ไหมเนี่ย โอ้ยเย็นอะ ตอนแรกมันอยู่ในนี้นะ มันออกสีม่วงนะ แต่พอจับดูเฮ้ย สีขาวว่ะ มันเปลี่ยนสีได้หรือเปล่าเนี่ย นี่ อ่ะ เป็นตัว ตุ๊กตานะฮะ นี่น่าจะเป็นดาบนะฮะ ไม่รู้ว่าอันนี้คือตัวเอกหรือเปล่า เพราะผมไม่ได้ดูการ์ตูนเรื่องนี้อะใครรู้อย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยนะว่าชื่ออะไร นี่ อ่ะ ยืนอยู่ในสลามไปก่อน เฮ้ย อย่าล้มสิ อ่ะ มาดูอีกอันหนึ่งเลยนะ ราคา 39 บาทเท่ากัน นี่ เรื่องอะไรนะ มาจากซีรีส์เรื่อง Squid Game นะ เป็นซีรีส์แบบชื่อดังของเกาหลีนะฮะ ก็ที่จะเป็นแบบผู้คุมละกัน ผมก็จำไม่ได้นะ สัญลักษณ์ที่มันเป็นรูปสี่เหลี่ยมอะไรนี่ปะรูปสี่เหลี่ยม คือหัวหน้าไหม มันจะมีสามเหลี่ยม มีสี่เหลี่ยม มีวงกลม ไม่แน่ใจเหมือนกัน ลืมละ ดูนะแต่ลืม อ่ะ มาสิ โอ้โห ออกยากเลย อันนี้ออกยาก <laughs> อันนี้หน้าล้มไปละ เฮ้ยออกมาเป็นแผ่นแบบนี้เลยนะ โอ้อันนี้ออกยากจังเลยอะออกมาสิ ห่างหายจากคลิปรีวิวของเล่นไปแบบค่อนข้างหลายคลิปละ <laughs> ก็มารีวิวของเล่นกันหน่อยนะ หลังจากที่แบบบริจาคของเล่นไปเกือบหมดห้อง <laughs> อ่ะ ไม่ออกนะทุกคนทำยังไงถึงจะออกมา เอานิ้วแยงแหละ <laughs> อ้าวมาแล้วมาแล้ว นี่สีสวยนะเนี่ยทำเป็นเล่นไป ทำเป็นใส่กับพวงกุญแจก็ได้นะเนี่ยดูเลย มีที่ห้อยด้วยใครเคยดูซีรีส์เรื่องนี้บ้างเชื่อว่าหลายคนก็น่าจะเคยดูเนาะ มาเล่นนิดนึงเล่นนิดนึงแต่จริงๆมันไม่ใช่ตัวนี้นะมันจะเป็นตัวผู้หญิงใช่ไหมที่เราจะต้องหยุด <laughs> สนุกสนุก เย็นๆนุ่มๆนิ่มๆทุกคนใครที่ชอบสลามก็อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันนะว่าเล่นแบบไหนดีหรือว่ามีสลามแบบไหนที่น่าสนใจมีร้านตรงไหนขายสลามอยู่ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกได้นะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ <laughs> ลาไปด้วยก้อนกลมๆนี้แล้วกัน ความเป็นมืออาชีพอะดูนะ ไม่อยากจะพูด <laughs> เจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ไปแล้ว